สุดยอดเลย ตึกงามๆ อยู่ไสเกาะ
อยู่พญาไท น้องสาวยังสะออนตึกบ่เซานะ ใช่ พระราชวังตินี่อ้าย
สวัสดีค่ะพี่ๆ FC ทุกท่าน ตอนนี้น้องตรีก็พาน้องเข้ามาในกรุงเทพแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟพญาไท น้องสาวตื่นเต้นมาก ได้เห็นถึงความตื่นตาตื่นใจ นี่แหละเพิ่นเรียกว่าความเจริญอย่างแท้จริงนะคะ ดูเพิ่นตื่นเต้นเก๊กท่าถ่าย
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่สถานีรถไฟที่ใดเกาะนก
พญาไท พญาไท
แม่แท้ เกิดมาบ่เคยเห็น ตึกงามๆ อยู่ไสเกาะ
อยู่พญาไท
อยู่พญาไท
เออ กรุงเทพ กรุงเทพ อยู่กรุงเทพ แม่นละเนี่ย นี่ละ ของแท้เลยล่ะเนี่ย มีแต่ตึก อีหล่าสิเลือกขึ้นตัวใด
คันแข้ว
อ่ะ
คันแข้ว นี่ตึกงาม
อยู่ เนี่ย คนสวย
ตอนนี้เราก็มายืนอยู่ที่จุด
พญาไท
มีแต่ตึกงามๆ
มีแต่ตึก ข้างหลังมีแต่ตึกกับตึก
อ๋อ มีกูได้ขึ้นไปอยู่บ่
มาซื้อเม่นจักอันซะติ
โอ้ย ทำใจยาก
โอเค
ได้แต่นี่
เจริญคักเนาะ
โอ้ย
เป็นไง
ชาตินี้สิได้อยู่วะ
ชาตินี้หันชาตินั่นคือรถไฟฟ้าจ้ะ
เออ รถไฟฟ้า อุ้ย ไม่มีแต่รถไฟฟ้า มันออกทุกๆ
มันทุกๆ 5 นาทีเลยดู
อู้ มายามใดจะขึ้นยามนั้น เบิ่งก็เบิ่งย่างขึ้นมาก็มี
ประมาณนั้นละ
โอ้ย สะออนตึกเนี่ย
น้องสาวยังสะออนตึกบ่เซานะ อ่ะ เบิ่งให้เต็มตาอีหละ นี่แหละประเทศไทย เมืองไทย
โอ้ มีธงชาติไทยพร้อม
เจริญคักอีหลี
มีธงชาติไทยพร้อมอีกไง
ต่างที่ทันสมัยมาก แต่เมื่อย เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
สุดๆเลย <laughs> เมื่อยกว่าเฮ็ดเวียกอีกติ <laughs> อดเอา ให้บอก FC ถามหาตลอดเลยนะ <laughs> เจ็บขาดี
โอ้ เฮาบ่ได้ย่างโดนหรอก
ค่อยๆไป
ไปเวียกก็มีแต่ยืนเนาะ
ยังสิไปยืนได้ติบัดนี้
ไปเวียกก็
มื่นเด้
ยืน บ่ค่อยได้ย่าง
รองเท้ามื่นอีกนะ โอ้ย ดูความเจริญของบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น เป็นตาสะออนเนาะ เอ๊ะ ก็หิ้วคือกันนั่นแหละ ไม่ได้เอาไปถิ่ม พอตั้งใจ
ตอนนี้ตีก็จะพยายามหาทางพาน้องไปที่วัดพระแก้วนะคะ วันนี้ก็ถึงอยู่จุดนี้ก็ประมาณบ่าย 2 บ่าย 2 นะคะ กลัวว่าจะไปถึงวัดพระแก้วค่ำนะคะ ถ้าถึงวัดพระแก้วค่ำนี่ก็คงจะไม่ได้เข้าไป ก็คงหาที่นอนนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็ว่ามาเมืองไทยมากรุงเทพแล้วนะคะทุกคน ก็คืออยากพาน้องเข้าวัดนะคะ ไปไหว้พระแก้วมรกตสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ เคยได้ยินชื่อเสียง เคยได้ยินกล่าวขานเรียงนามมานานแล้ว วันนี้ก็เลยว่าจะตั้งใจพาน้องไปไหว้พระแก้วมรกตนะคะ ก็เห็นเพิ่นว่าค่าเข้านี่ประมาณคนละ 500 บาทนะคะ แต่นี่คือบรรยากาศอยู่ที่สถานีรถไฟอยู่ที่พญาไทนะคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก่อนจะไปถึงที่นั่นต้องหาทางไปแล้วค่ะ เพราะว่าการมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเนาะ สำหรับตีเองก็มาที่พญาไทเป็นครั้งแรก ก็ถ้าพูดว่าคล้ายๆเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะคะทุกคน ก็ถามเอานะคะ ถามทางเอานะคะ แล้วนี่คือความเจริญนะคะ ที่เราเห็นนี่คือความเจริญอย่างแท้จริง ไม่จกตานะคะ ไม่ได้มโน คือพามาสัมผัสกับความเป็นจริง วันนี้พาน้องสาวมาเปิดหูเปิดตา พาน้องสาวมาเห็น ให้เห็นถึงความเจริญ แต่เห็นถึงความสะออนก็น่าเอ็นดูเหมือนกันนะคะทุกคน น้องสาวได้เห็นแบบความเจริญอย่างแท้จริง การเดินไปแบบ การเดินทางอยู่ที่เมืองไทยอะสะดวกสบายทุกที่ทุกพื้นที่เนาะ โดยเฉพาะอยู่กรุงเทพนี่แทบจะ ถ้าพูดตามตรงก็คือมีแต่ความเจริญ มีแต่สิ่งที่ทันสมัย แล้วก็แปลกหูแปลกตาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ สำหรับ พวกตีนะคะ แต่สำหรับพี่ๆ FC หลายๆ คนที่เคยเห็นมาแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ตอนนี้น้องตีก็พาน้องจ้างรถแท็กซี่นะคะ เหมารถแท็กซี่ 200 บาท เพื่อจะไปถึงวัดพระแก้วนะคะทุกคน หรือว่าเพิ่นเรียกว่าสนามหลวงเนาะ ส่วนหลายเพิ่นจะเรียกว่าสนามหลวงนะคะ นั่นแหละค่ะ เหมารถ 200 บาทนะคะ เพื่อจะไป ก็มากันสี่คน ถ้าจะเฉลี่ยแล้วก็ถืกคนละ 50 บาทเนาะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็อยากจะพาน้องไปดูไปชมให้เห็นกับตานะคะ แต่วัดนี้สวยมากเลยนะ มีโอกาสคราวหลังจะพาน้องมาเที่ยวเหมือนกันนะคะทุกคน อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพเนาะ การเดินทางนี้สะดวกสบาย ทั้งรถไฟฟ้า ทั้งรถรับจ้าง
ໃຈ ພະລາຊະວັງຕິນີ້ອ້າຍ. ໝົດເລີຍ ອັນນີ້ໄໝ?
ท่านที่เดินทางเข้ามาสักการะบูชาเจ้าพ่อหลักเมือง เรียนเชิญทุกท่านครับ ร่วมกันเป็นเจ้าภาพถวายละครรำพระองค์เจ้าพ่อหลักเมืองได้นะครับ เพียงเที่ยวละ 400 บาทเท่านั้นครับ ตอนนี้ยังมีคิวว่างอยู่นะครับ จับจองถวายละครรำพระองค์เจ้าพ่อหลักเมือง เพื่อเป็นการขอพร ขอสิ่งดีๆ ขอหน้าที่การงานของท่านจะได้เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งๆ ขึ้นไปครับ ตอนนี้คิวยังว่างอยู่นะครับ ถวายละครรำได้นะครับ เที่ยวละ 400 บาทเท่านั้นครับ ของนางสาวรวิน บัวเรือง และนางสาวพุทธิตา ประเดืออยู่ครับ
โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ เท่าที่เห็นเพิ่นประกาศเนาะ ตรงนี้จะเป็นศาลหลักเมืองนะคะ หลายคนเขาก็มากราบไหว้นะคะ แต่ว่า แล้วก็จะมีการแสดง งานการแสดงรำนะคะ รำไทยหรือเปล่าเนาะ นะคะทุกคน เขียนว่าสำนักงานกิจการศาลหลักเมือง โรงละครสำนักงานกิจการศาลหลักเมือง ที่อ่านผิดต้องขออภัยนะคะทุกคนนะคะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัย เพราะว่าการถ่ายทำของน้องตีก็แบบยุ่งๆ เหยินๆ กันหน่อย ก็ทั้งลูกชายนะคะ ต้องแนมลูกชายด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าลูกชายก็ตัวเล็กกลัวหลงกันนะ เพราะว่าคนเยอะมากนะคะ อันนั้นก็จะเป็นวัดพระแก้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นนะคะทุกคน ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 ครึ่ง เกือบ 4 โมงแล้วนะคะ อันนั้นก็น่าจะเป็นสนาม
จับดีๆ จับดีๆ
ทุกคนนะคะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก รถจอดเต็มนะคะทุกคน รถจอดเต็มนะคะ นักท่องเที่ยวนี่บอกได้เลยว่าเยอะมากจริงๆ ทั้งรถแท็กซี่ ทั้งรถรับจ้าง ทั้งรถส่วนตัวนะคะ เต็มนะคะทุกคน คนเยอะแต่สะอาดมากนะคะ ถนนหนทาง พื้นทางเท้านะคะ สะอาดริบเลย แทบจะไม่มีขยะเลยนะคะทุกคนนะคะ มีแต่ชาวต่างชาตินะคะ คนจีนนี่เยอะมาก พูดกันแบบเสียงดังมากๆ เลยนะคะ คนจีนนี่เยอะจริงๆ โอเคนะคะทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้จะพาน้องไปดูก่อนนะคะว่าเพิ่นปิดหรือยังเนาะ ถ้าไม่ปิดเราก็สามารถเข้าไปได้ ถ้าหากไม่ปิดเราก็ค่อยออกมาเพื่อไปหาที่พักนะคะทุกคน ว่าจะพาน้องนั่งเรือนะคะ พาน้องนั่งเรือชมวิว
มีข้าวเหนียว มีไก่ยายกินบ่
ตาม แม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ คนค่อนข้างเยอะนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ทั้งชาวไทย ทั้งชาวต่างชาตินะคะ ก็มีหลายจ้ะ ถ้าจะพูดตรงๆ ก็คือหลายประเทศละค่ะทุกคนเนาะ หลายประเทศ <laughs> เพราะว่าอยากจะมาสัมผัสนะคะ อยากจะมาสัมผัส อยากจะมาเห็นกับตาค่ะทุกคน นี่ก็คือความยิ่งใหญ่อลังการ ความงดงามนะคะ เพิ่นเรียกว่าแบบคล้ายๆ เหมือนว่าแบบ ถ้าพูดตามตรงก็คือเหมือนสวรรค์บนดินนะคะทุกคน สวยงามเต็มที่ เพิ่นว่ายามเย็นน่ะ ตอนค่ำมืดอ่ะ เพิ่นเปิดไฟเนาะ เพิ่นว่าสวยมาก นักท่องเที่ยวย้ายกันเต็มนะคะ แต่ขยงขยะเพิ่นก็ทิ้งเป็นที่เป็นทางนะคะ โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้น้องตรีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ
ยาย
บ๊ายบายค่ะ